ที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะที่วัดช่องลมนาเกลือค่ะข้าราชการนักการเมืองรวมถึงผู้นำท้องถิ่นค่ะได้เดินทางเข้าร่วมไว้อาลัยในพิธีฌาปนกิจศพของนายจำลองสุขพร้อม
ที่วัดช่องลมนาเกลือ นายสุพัฒน์เนตรพิสารวานิชเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพ นายจำลองสุขพร้อม โดยเสียชีวิตจากโรคเส้นเลือดตีบเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2554 ที่ผ่านมา รวมอายุ 65 ปี ภายในพิธีท่ามกลางนักการเมืองพ่อค้าประชาชนข้าราชการระดับสูงเข้าร่วมอาทิ นายสนธยาคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคนที่ 1 นายสันศักดิ์งามพิเชษที่ปรึกษากระทรวงสาธารณสุข นาย chanyuthengtrakool อดีตสสชลบุรี นายนิรันดร์วัฒนศาสตร์สาธรประธานที่ปรึกษานายกเมืองพัทยา และนักการเมืองท้องถิ่นเข้าร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมาก เมื่อได้เวลาประธานในพิธีให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุล พร้อมเป็นประธานในการประชุมเพลิง โดยมีท่านเจ้าพระคุณพระครูวิมลธรรมสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดช่องลมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล และเป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์จากนั้นข้าราชการระดับสูงต่างทยอยขึ้นวางดอกไม้จันทน์ตามลำดับสำหรับนายจำลองสุขพร้อมครั้งยังมีชีวิตเป็นผู้ก่อตั้งสหกรณ์เดินรถสองแถวพัทยา ยังเป็นประธานอีกด้วย โดยเป็นผู้มีจิตใจอบอ้อมอารีจึงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนบ้าน และอุทิศตนทำคุณประโยชน์ต่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ซึ่งการจากไปจึงสร้างความเสียใจแก่คนใกล้ชิดเป็นอย่างมาก
ค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัว